สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณชาย Channel ครับ วันนี้ครับมาพักผ่อนที่เกาะเสม็ดครับ วันที่ 22 เดือน 6 64 ครับ สถานการณ์โควิด ทั่วโลกยังไม่คลี่คลายนะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับ มาพักผ่อนหนึ่งคืนครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็เดินทางกลับ จะพา FC ทุกท่านครับมาเยี่ยมชมมาเดินดูทะเลใสๆ เสียงคลื่น หาดทรายขาวๆครับทรายละเอียดมากครับที่นี่ที่เกาะเสม็ด ท่านดูทรายละเอียดแล้วก็จะเป็นทรายที่ขาวสวยงาม มาครั้งนี้พักที่ต้นสักนะครับ ต้นสักรีสอร์ทนะครับ แล้วก็นู่นครับ ที่ประจำก็จะเป็นพลอยทะเลครับ แต่ว่ามางวดนี้เรามาพักที่ต้นสักครับ เปลี่ยนสถานที่ห้องพักก็ ใช้ได้ทีเดียวครับนี่ครับชายหาด ช่วงเช้าไม่มีใครเลยครับ นักท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวก็ วันที่คุณชายมาก็เยอะพอสมควรครับ แต่ก็ เว้นระยะกันห่างๆประมาณนี้ครับ ท่านไปเยี่ยมชม ครับ น้ำใสๆเขียวๆเลยครับ ธรรมชาติบำบัดครับ ชิลๆสบายๆไม่ต้องไปเครียดกับโรคโควิดนะครับ ครับเงียบมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณชายด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับในการทำคลิป ท่องเที่ยวนะครับก็ ให้ได้รับชมครับ เอาเจ็ตสกีเข้ามาไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวจะลองไปถาม เจ้าหน้าที่อุทยานดูครับว่าปกติแล้วเราขออนุญาตเป็นทางการเนี่ย เราเอาเจ็ตสกีเข้ามาขี่เล่นได้ไหมเพราะว่า ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะครับ เราอาจจะขอเอามาลงแล้วก็มาจอดไว้ตรงนี้ครับจอดไว้ที่โฟส แล้วก็ขี่เล่นบริเวณแถวนี้ได้สบายเลยครับ ขี่ชม เกาะเสม็ดครับ ด้านฝั่งนู้นก็มีเกาะเยอะแยะมากมายครับหลายเกาะครับจังหวัดระยองยังไม่เคยขี่ชมเหมือนกันครับ ก็ เดี๋ยวจะลอง ไปถามเจ้าหน้าที่ดูครับ บรรยากาศยามเช้าก็จะมีประมาณนี้ครับก็จะเดิน พาเดินชมคร่าวๆ เผื่อใครสนใจไม่เคยมาเกาะเสม็ดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าทรายขาวแค่ไหน ทรายที่เกาะเสม็ดนี่จะพิเศษกว่าที่เกาะอื่นๆก็คือมีความละเอียด เป็นทรายละเอียดแล้วก็สีขาวสวยมาก น้ำที่นี่ก็ใสใสน่าจะใสตลอดทั้งปี ประมาณนี้ครับไปชมใกล้ๆเลยครับ ครับ ตรงนี้ นี่ครับ ทรายที่เกาะเสม็ดก็จะประมาณนี้ ปูครับ เผื่อ ท่านใดที่ไม่เคยมาชมนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นทรายละเอียดแล้วก็สีขาวสวยมากเลยครับ ท่านที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเกาะเสม็ดหาเวลามาให้ได้นะครับ ช่วงนี้ห้องพักก็ราคาถูกครับแล้วก็ ค่าเรือสปีดโบ๊ทข้ามมา คนละ250 บาทนะครับไปกลับซึ่งราคาก็ถูก สมัยก่อนน่าจะ400ไปกลับ400หรือ450ประมาณนี้ครับถ้าจำไม่ ได้อยู่ครับแล้วก็มีราคาเจ็ตสกีด้วยนะครับ มีเจ็ตสกีให้เช่าด้วยครับอยู่ที่นี่ จะพาไปดูราคานะครับ นี่ครับ ราคาเช่าเจ็ตสกีที่เกาะนะครับ ครึ่งชั่วโมง 1,300 ครับ โอเคนะครับนั่งขี่1,300เอง ไม่แพง ชั่วโมง 1,300 ครับ พาเดินขึ้นไป นี่ก็จะเป็น ร้านค้าเล็กๆเดิน ชิว ขายอุปกรณ์ทั่วไปขายเสื้อผ้า มีเยอะครับ ช่องนี้ก็มาประจำครับ มาทีไรก็มาพักแถวช่องนี้ ชิวๆสบายๆหาเสื้อชายเลใส่สักตัวครับ เดินชิวก่อน ช่วงเช้า ครับบรรยากาศ แล้วก็จะมี ครับนี่เคยมาพักแล้ว มอไซค์เช่าครับ100 บาท นี่ก็เคยมาพักแล้ว มีร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็ นี่ครับ อาชีพของคนอีสานบ้านเราครับ ส้มตำไก่ย่างครับ อร่อยครับ เกาะเสม็ดนี่ครับ ต้นสักรีสอร์ทนี่ครับที่คุณชายมาพักครั้งนี้ครับ ครับ ที่นี่มีมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยครับ มอเตอร์ไซค์ฟรีนะครับ พักที่นี่ห้องละ1คัน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเล็กๆครับอยู่ตรงนี้ เรานั่งรถสองแถวสองแถวก็จะมาส่งเราอยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับแล้วก็ เช้ามาหรือว่าเราจะนั่งรถสองแถวรอบเกาะอะไรก็ได้ก็ว่ากันไป สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้คุณชายด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ